สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทำใส่ตะแกรงน้ำทิ้ง ใส่ตะแกรงท่อน้ำทิ้งห้องน้ำ หรือว่าดาดฟ้าก็ได้ครับตะแกรงดาดฟ้าตะแกรงห้องน้ำตะแกรงตะแกรงอ่างล้างจานที่ทำด้วยปูนนะ นี่ครับ ตะแกรงกันขี้ผงลงไปในท่อตันท่อครับไม่ให้ท่อตันหรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่ารังผึ้งครับ อันนี้ขนาดสามนิ้วครับ นี่ครับ เทลงไปนี้ นี่ใส่แบบนี้ กันไม่ให้ตัวอะไรลงไป ในท่อเวลาเราล้างห้องน้ำ พวก ฝาขวดหรือแปรงสีฟันอะไรพวกนี้ลงไปตามท่อมันจะไปตันทำให้ห้องน้ำตันได้ครับ ต้องทำความสะอาดก่อน ก่อนที่เราจะลงปูนขาว นี่ครับทำความสะอาดบาดแผลแล้วเราจะลงปูนขาวเข้าไปให้มันเต็มหน้าเลยแล้วตามด้วยใส่ตะแกรงเข้าไป นี่ครับหลังจากเราผสมปูนแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากแค่ปูนขาว แบบนี้ที่เราซื้อมาถุงละยี่สิบบาทสามสิบบาทที่เขาแบ่งขาย แล้วก็มาใส่น้ำเฉยๆครับ เนี่ย ให้มันเหนียวๆแบบนี้เลย
ท่อตันเหรอครับ
อืม บีบเข้าไปเหนียวๆแบบนี้นะครับ
นี่อาบน้ำได้ไหมครับ
ยางยางเดี๋ยวต้องให้ปูนมันแห้งก่อน
เอ๊ะไอ้ข้างล่างอะ
อาบได้
ได้เหรอ
เออ
ขอบคุณครับ
ครับ นะ พอเสร็จแล้วก็ลงเลย นี่เลยลงเข้าไปเลย ใส่ให้เต็มหน้าเลยครับ นี่เลย เต็มหน้าเลย ตามด้วยตะแกรงยัดลงไป นี่เลย นี่เลย เราก็จะปาดให้มันเรียบๆครับ มา จะปาดให้มันเรียบ ปาดให้มันเรียบสวยๆ แล้วก็จะลูบด้วยฟองน้ำอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชม
โคตรเหม็นเลย
ปาดนี่สวยๆอย่างนี้ อันนี้แผลมันใหญ่ๆนะครับ มันเป็นพื้นห้องน้ำเก่าและปูนเก่า แต่เขาก็ไม่เรื่องเรื่องความสวยงามครับ ปาดด้วยฟองน้ำอีกรอบหนึ่ง ให้มันเรียบ นี่ครับแบบนี้ เราจะปาดอีกรอบนึงให้มันมันหมาดให้มันสวยก็จบแล้วครับใช้ได้ จะตกแต่งด้วยฟองน้ำอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ แค่นี้ก็จบ เสร็จ สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการใส่ตะแกรงห้องน้ำแบบนี้เองง่ายๆครับ หรือว่า บางคนก็จะเรียกว่ารังผึ้งห้องน้ำ ใส่กันขี้ผงขี้ฝุ่นลงไปในท่อไม่ให้ท่อตันครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ